สแตนเลสทั้งคันครับ แบบติดสลักถอดเร็ว ครับมาดูใส่พ่วงสแตนเลสครับ ร้อยยี่สิบห้านี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว แต่ของมาคอยสองวันแล้ว จับใส่เลย ค่อยๆใส่หน่อยครับระวังสี นี่ ใส่ข้างหน้าก่อน เดี๋ยวก็มาข้างหลัง สูงเกินปุ๊บเออโอเค กลางใส่ข้างหลัง ใส่ตรงกลาง อ่ะนี่ ร้อยครับ เก็บกระตั้ง กระตั้งขึ้น แต่ก่อนที่จะนั่นเราก็ตั้งลงก่อนเนาะ หน้าจอละ เดี๋ยวเวลาถอดนะเดี๋ยวถอดให้ดู อ่ะนี่ข้างหน้า เออไปลอง ครับเดี๋ยวเราไปลองขี่ครับว่า จะเป็นยังไงบ้าง ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะครับอย่าลืมตัวที่สี่สำหรับพ่วงข้างสแตนเลสของเรา สตาร์ทมือด้วยตัวนี้มันเป็นร้อยยี่สิบห้า ใหม่ล่าสุดเลย ติดง่ายครับบริษัทนี้เขาแน่นอน ไป อ้าวถือกล่องมือขี่มือเดียวกันเนี่ย ไปเลย ก็ถือกล่องมือเหมือนเดิมครับ นี่สแตนเลส เหมือนเดิมเลยวิ่ง ทางลาดปูนไม่ค่อยนิ่งนะครับไม่ค่อยนิ่งเหมือนลาดยาง นะ เราก็ขี่ได้สบายๆนะครับ ขี่ได้สบายๆนะครับไม่ได้ตอกคอนะครับรถใหม่ๆไม่ได้ตอกคอไม่รู้จะตอกทำไม นะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้คิดเป็นทำได้นะครับผมอาจารย์อรัญนะครับแนะนำเกี่ยวกับพ่วงข้างสแตนเลสนะครับตัวนี้ ติดตั้งเวฟร้อยยี่สิบห้าใหม่ล่าสุดนะครับนี่ ก็ตัวนี้ก็เป็นคันที่สี่ของเรานะครับ นะ อ่า สวยงามครับ ตามท้องเรื่องแม็กสามก้านนะครับตัวนี้โช้ค คู่ละพันสี่นะครับโช้คตัวนี้อ่าแค่ธรรมดาธรรมดา แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้มีห่วงสองห่วงถ้าสามห่วงก็ไปไม่ไหนไม่รอด ก็ว่ากันไปนะครับนี่ ร้อยยี่สิบห้าตัวนี้ก็ แรงทีเดียว นะ พ่วงของเราตัวนี้นะครับมีปูพื้นนะครับแล้วก็ความกว้างเนี่ยหกสิบเอ็ดนะครับตัวนี้หกสิบเอ็ดนะแล้วก็ปูที่นั่งปีเนียมนะครับปูที่นั่งปีเนียม นะอ่าอลูมิเนียม นะครับแล้วก็สแตนเลสเนี่ยอ่าหนามิลห้านะครับปูพื้น ด้วยตัวนี้เสร็จซับเนี่ยนะครับพร้อมแม็กพร้อมอะไรสำคัญเนี่ยเนี่ยตัวนี้หมื่นเก้า ไม่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับหมื่นเก้าเนี่ยพ่วงอย่างเดียวนะเออ เอาละ จะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ มาติดตั้งที่นี่ก็จะตัดอ่า จะทำให้เรียบร้อยนะครับติดสลักด้วยถอดเร็ว โอเคนะครับวันนี้ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ นะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ นะเอาไว้แล้วก็ผมมีสิ่งดีๆก็จะนำเสนอต่อกัน ก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาถอดออกกันครับใส่ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาถอดออก ถอดออกถอดเข้าวัดแล้วติดข้างบนได้ เอาขาตั้งลงเลยนี่ครับขาตั้งลงเลยแต่ยกนิดนึงนะยกนิดนึง เบาดี สแตนเลสมันจะเบากว่าเหล็กนิดนึงถ้าปูพื้นนั่นน่ะแต่ว่าไม่ต้องห่วงเราบอกมันไม่ได้เลย ไปดึงแล้วเนาะ เหนียวพอเหนียวดี หรือไม่ไม่แล้วก็ต้องไป ใส่โชคตัวนี้ให้มันแข็งเพราะว่าโชคมันนุ่ม สำหรับผู้ใหญ่ขี่นะเปลี่ยนโชคเกลียวแข็ง ออกเลยครับหันหน้า นะ นี่ออกแล้ว นี่ครับง่ายๆว่าจะได้มันนาน เออเดี๋ยวเราเอารถขึ้นก่อนเนาะ นู่น ไม่เป็นไร ถอยมาถอยมา ยัง พอพอพอ ครับผมโชคดีโชคดีครับผมค่อยๆไปค่อยๆไป